แต่กล้องอูมันโอเค
มือถือ
ไม่ผมเล่นหนังละ
ที่บอกว่าอะไรมันเล่นหลอดใช่ปะ
อืม
มันน่ารักอ่ะ มันเล่นหลอดมันเล่นไงเอาหลอดไปให้มันเล่นดิ
โอ้มันเล่นโหดนะครับ
เออเล่นไง
ขอโทษ ผมไม่อยากเข้าซีน
นี่ มีเอามานี่เอามานี่เขาจะโยนไปให้มัน
โอ้ผมใส่กางเกงใน
พี่ <laughs> มันรู้ป่ะว่าเป็นหลอด
ดู แต่เราแต่มันธรรมดา
อืม เออจริงๆด้วยโอ้โห
ในบางทีเล่นจนตกน้ำ ควักในน้ำมาโอ้เปียกหมดเลย
ของเล่นเต็มตัวเลยเอา
ตอนนี้ตัวไม่รู้จะเล่นอะไรดี
เออไม่รู้จะเล่นอะไรดีอ่ะ
เล่นอันนี้ก่อนแล้วกันโปรดปรานสุด
<laughs> เราไม่รู้ได้ไงว่ามันชอบเล่นอันนี้อะพี่เต้ย
โอ้มันเล่นแบบบ้าคลั่ง
น่ะได้สองอย่างแล้วสองอย่างเลือกดิเลือกเลือกพี่เต้ยเลือก
เลือก เลือกไม่ถูกเลยเรา
เลือกไม่ถูกเลยอ่ะโอเคเลือกปาทาโร่ก่อน <laughs> กัดปาทาโร่ก่อนหนึ่งดอก
ทำไมมันแข็งจัง
เออเอาไม่เอาละไม่เล่นละไม่เล่นละ
เอาเก็บไว้ก่อน
อันนี้ก็ไม่เอาอ่ะหนังยางก็ไม่เอา
อันนี้แล้วกันจับง่ายดี
อืม มันคิดว่ามันมีชีวิตเหรอน่ะ
เออ
ใช่ไหมมันเล่นเหมือนว่า
มันดิ้นไปดิ้นมา
จะได้ยินเสียง ฉันมามอง ปลาเค็มเดี๋ยวเอาไปเค็มไปลง YouTube นะ